สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วันกันนะคะ ประจำเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับปีเถาะนะคะ เรามาถึงผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ เริ่มต้นที่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์กัน แต่ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงนะคะว่า วันนี้มาดามอาจจะเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก เพราะว่าไอหนักมากนะคะ หนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าอากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็เลยทำให้ไอหนักมีเสมหะเจ็บหน้าอกเลยแหละ แต่ก็พยายามพอไหวก็เลยมาทำคลิปให้นะคะ ที่หายไปเพราะว่าไอมากเกินไป พูดไม่ไหวเสียงแหบ นี่ก็ยังเป็นอยู่ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ มาดูนะคะว่าการงานการเงินความรักสุขภาพ โชคลาภจะมีไหมนะคะ ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่า เป็นการพยากรณ์แบบ รวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้งบางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้เขาบอกว่าเป็นช่วงของการที่เรียกว่าศักดิ์ศรีค่อนข้างเยอะเนาะ เป็นคนที่รักศักดิ์ศรีทำอะไรเนี่ยมองที่เขาเรียกว่าฆ่าได้หยามไม่ได้ มองที่ศักดิ์ศรีตัวเองมองถึง ลาภยศสรรเสริญบารมีไว้ก่อนเลย เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยเขาเรียกว่ามาที่หลัง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังก็คือการ ต้องเหนื่อยด้วยตัวเราเอง หรืออาจที่จะต้องถูกเอารัดเอาเปรียบ เพราะความที่เราน่ะ รักศักดิ์ศรีมากเกินไป มันจึงกลายเป็นว่าฆ่าฉันได้นะ หยามฉันไม่ได้นะ การถูกดูถูกหรือว่าดูหมิ่นดูแคลนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เลยเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเราอาจจะเสียเปรียบจากตรงนี้ได้ ถ้าใครรู้จุดอ่อนของเรานะคะ เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เองในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ ต้องเหนื่อยด้วยตัวเอง แล้วก็ระวังการถูกเอารัดเอาเปรียบ จากความเหน็ดเหนื่อย จากความที่เรามีศักดิ์ศรีของเราเยอะเกินไป พอคนรู้จุดเราเนี่ยเขาจะเอาตรงนี้แหละมาเบียดเบียนเราได้นะคะ นี้เรามาดูเรื่องการงานกันก่อน เขาบอกว่า การงานในที่นี้นะคะ รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้จะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์เองเนี่ยทำงานโดยมักจะทำงานเพื่อสังคมนะคะ ใครที่ทำงานเพื่อสังคมเนี่ยการทำงานเพื่อสังคมจะมีอะไรบ้าง เป็นครูบาอาจารย์คุณก็ทำเพื่อสังคมนะ เป็นหมอดูก็ทำเพื่อสังคมนะ เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรที่ทำงานเกี่ยวกับบุคคลภายนอก ไม่ใช่ทำที่ ถ้าสมมติว่าคุณทำงานในรูปแบบของบริษัท อันนั้นยังไม่ใช่เพื่อสังคม แต่ถ้าคุณทำงานเป็นครูบาอาจารย์ อันนั้นทำเพื่อสังคม เพราะเราไปให้คุณประโยชน์กับผู้อื่น เพื่อเขาเอาไปสานต่อได้อีกนะคะ การให้วิชาความรู้ หรือการเป็นนักพยากรณ์ คุณก็ทำเพื่อสังคมเพื่ออะไร เพื่อไปช่วยแก้ไขปัญหาให้กับผู้อื่น หรืออาจที่จะเป็นนักจิตวิทยา เอ่อ นักสังคมสงเคราะห์อะไรต่างๆ ในที่นี้เขาบอกว่า ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้ทำอะไรส่วนใหญ่แล้วจะทำเพื่อสังคม ใครที่ทำงานประจำอยู่ ถามว่าจะดีไหม คุณมีเกณฑ์ของการที่จะได้ เอ่อ เขาเรียกว่ามีลาภผลรายได้เกิดขึ้นนะคะ จากความรู้จากการรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนของเรา แต่การที่เราจะมีลาภผลรายได้เกิดขึ้นมาก็จริง แต่ก็ต้องระวังด้วยว่าเราก็อาจที่จะถูกเบียดเบียน ถูกเอารัดเอาเปรียบจากคนรอบข้างได้ เนื่องจากว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นคนค่อนข้างรักศักดิ์ศรีไม่ชอบให้ใครดูถูก สำคัญที่สุดเลยสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ถ้าลองเป็นแบบนี้แล้ว ใครมาขอยืมเงิน ถ้าไม่มีก็จะต้องหามาให้เขาให้ได้ เพราะอะไร เพราะกลัวกลัวโดนคนดูถูกว่าเราไม่มีละสิ หรือถ้าเกิดว่าให้คนยืมไปแล้วไม่กล้าทวงคืน เพราะกลัวเขาจะว่าว่าไม่มีนะสิถึงได้มาทวงฉัน นี่แหละข้อเสียของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ หรือคนที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงนี้เป็นแบบนี้ด้วยแหละ บอกให้รู้ก่อนนะคะ ทีนี้มาดูว่าการเงินของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรนะคะ การเงินในที่นี้เขาบอกว่าอาจที่จะมีโชคลาภมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือการทำงาน หรือว่าจะได้เงินมาจาก เอ่อ เขาเรียกว่าความเชื่อความศรัทธาความเลื่อมใส ความเลื่อมใสศรัทธาในตัวคุณ หรืออาจจะได้มาจากการที่มีชื่อเสียงนะคะ การมีชื่อเสียงในด้านนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับการที่จะต้องได้รับชื่อเสียง ได้รับความศรัทธา เป็นครูบาอาจารย์ ยิ่งส่งผลดีกับเรื่องการได้การ เอ่อ จากการได้เงินเงินทองทองมานะคะ ทีนี้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เองเนี่ย เขาบอกว่าถึงแม้จะมีลาภผลรายได้มาจากการมีชื่อเสียง แต่ตัวคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจบุญนะคะ ขี้สงสาร แล้วก็ปฏิเสธคนไม่ค่อยเป็น ก็ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังว่ายิ่งมีชื่อเสียงมาก ก็ยิ่งจะต้องกลัวการถูกดูถูกมาก เพราะฉะนั้นพอคนมาขอความช่วยเหลือ ก็อดไม่ได้ที่จะต้องช่วย ช่วยแล้วได้คืนไหม ในที่นี้มันตกว่าช่วยแล้วไม่ได้คืนนะคะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องความรักกันบ้าง ความรักสำหรับคนโสด มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามานะ สำหรับคนโสดนะคะ แต่อาจจะเป็นเกณฑ์เป็นการที่เรียกว่าทดลองอย่างเชิงลองคบ ลองพูด ลองคุยกันดูก่อนนะ ยังไม่ถึงขั้นที่เรียกว่า เอ่อจะพัฒนาความสัมพันธ์ เพราะว่ามันเป็นการที่เรียกว่าเขาอาจที่จะเป็นคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือเรา หรืออาจจะเป็นการที่เรียกว่า รักกันชอบกันเพราะความเห็นอกเห็นอกเห็นใจกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ทีนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว คนที่มีครอบครัวแล้วในที่นี้เขาบอกว่า <coughs> ขออภัยนะ เขาบอกคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยอย่าขี้หึงขี้หวงมากเกินไปนะคะ คู่ครองอาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่า ดูว่าเอ่อคู่ครองของคุณอาจจะเป็นช่วงของการขี้หึงขี้หวงตามติดเรามากไปสักนิดนึงหรืออาจจะคอยโทรจี้โทรจิกเราอยู่ตลอดเวลา หรืออาจจะเป็นการที่เรียกว่าคอยหวาดระแวงเราหรือหึงหวงเรามากเกินไปดังนั้นมีอะไรก็ต้องคุยต้องเคลียร์กันให้ดีๆแต่ถามว่ารักกันดีไหมก็รักกันดีอยู่แต่บางทีก็อาจจะมีการใช้อารมณ์เข้าหากันนะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยยอมซึ่งกันและกันนะคะทีนี้มาดูถึงว่า สุขภาพกันบ้างสุขภาพสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะสุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องสายตานะสายตาแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเอ่อสายตาโดยเฉพาะสายตาข้างขวานะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องร้อนในเจ็บคอ เอ่อ เป็นแผลในปากได้ด้วยนะคะแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับเอ่อการที่เรา เอ่อ ต้องระวังเกี่ยวกับอันนี้ด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องใครที่อายุห้าสิบอัพ แล้ว มีอาการของการที่เรียกปวดหัวบ่อยๆไปเช็คตรวจเช็คหน่อยนะเส้นเลือดมีเกณฑ์ของการแตกตีบตันเกิดขึ้นได้นะคะไขมันอุดตันเส้นเลือดเออระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบ ไขมันด้วยสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะมีเกณฑ์ของการที่ว่าหนึ่งมีเกณฑ์ผ่าตัดสองมีเกณฑ์ของของเอ่อระบบไขมันหรือถ้าวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องสายตาคุณอาจจะอยู่ในหน้าจอคอมมากเกินไปทำให้สายตาคุณเกิดปัญหาได้ด้วยนะคะมาดูถึงเรื่องโชคลาภโชคลาภมีไหมมีเกณฑ์ของการมีโชคลาภนะแต่พอเวลามีโชคลาภแล้วมันเหมือนมันเหมือนเป็นทุกขลาภ พอคุณมีโชคลาภมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีคนมาเบียดเบียนคุณหรือบางทีก็อาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยในที่นี้อาจจะเป็นเพราะว่า ไปซื้อเอาเลขอั้นไปซื้อเอาเลขที่จ่ายครึ่งเดียวนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เล่นหวยที่เออไม่ได้เล่นเป็นลอตเตอรี่ใครที่ชอบเสี่ยงโชคอะไรที่มันอยู่ข้างใต้ข้างใต้หน่อยมันก็เลยจะกลายเป็นว่าให้ระวังการที่จะถูกเอารัดเอาเปรียบจากเจ้ามือได้ด้วยเช่นกันทีนี้เคล็ดลับเสริมดวงนะคะเคล็ดลับเสริมดวงสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยมาดามจะให้เอ่อขออภัยนะคะเอ๊ะมาดามอะ เอาไพ่เคล็ดลับเสริมดวงอ่ะโอเคเคล็ดลับเสริมดวงนะคะมาดามจะให้ทั้งหมดสามหัวข้อ จะเลือกทำหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งก็ได้หรือจะทำทั้งสามหัวข้อเลยก็ได้นะคะ อ่ะหัวข้อที่หนึ่งสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เขาบอกว่าให้เปลี่ยนกระเป๋าตังค์เป็นสีฟ้านะคะในวันพุธ วันพุธปีนี้ยังยังธงชัยอยู่นะคะวันพุธปีนี้ยังธงชัยอยู่เปลี่ยนกระเป๋าในวันพุธสีเขียวเหนียวซับนะคะเปลี่ยนในวันพุธเป็นสีฟ้าสีฟ้าเกี่ยวกับอะไรความรักการเงินเพราะฉะนั้นมันจะได้ส่งเสริมทำให้การเงินเราเข้ามาดีแล้วเราก็สวดพระคาถานะคะประจำวันอาทิตย์ไปด้วยเลย ย่อพระคาถาย่อๆนะคะ อาอวิสุนุสานุตินะคะท่องหกจบทุกวันในเอ่อสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะได้ส่งเสริมให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเปลี่ยนกระเป๋าในวันพุธให้เป็นสีฟ้าในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีหรือจะอ้าวันพุธอีกแล้วแสดงว่า สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย วันพุธเนี่ยยังอยู่ในช่วงของธงชัยนะทำอะไรจะประสบความสำเร็จจะก้าวหน้าจะมีชัยชนะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกให้สักการะพญาครุฑการงานจะได้รุ่งเรืองก้าวหน้าไปได้อย่างรวดเร็วนะคะโดยเฉพาะใครทำงานราชการยิ่งดีใหญ่เลยแต่ถ้าไม่ทำงานราชการก็ดีได้ด้วยเช่นกันนะคะสักการะพญาพญาครุฑในวันพุธนะคะในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกา ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะในวันพุธ จะได้ทำให้อธิษฐานในสิ่งที่ดีๆนะการงานรุ่งเรืองก้าวหน้า อ่าอีกอันนึงคือซื้อรองเท้าให้เด็กหรือให้แฟนให้เด็กดีกว่านะคะเด็กที่เขายากไร้ที่เขายากจนมันจะส่งเสริมทำให้เราซื้อซื้อรองเท้ามันก็ต้องซื้อเป็นคู่นะคะทำให้เขาเดินได้สบายเท้าทำให้เขาเอ่อมีความสุข แล้วก็มันก็ส่งผลของการที่เรียกว่ามีคู่ครองเจอคู่ครองที่ดีได้ด้วยรองเท้ามันเป็นคู่ไงซื้อให้ในวันจันทร์วันจันทร์ก็เสริมเสน่ห์ให้กับตัวเราทำให้เราเรื่องการเรื่องความรักราบรื่นนะคะไม่มีอุปสรรค เอ่อซื้อให้ในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกานะคะหนึ่งคู่ในวันจันทร์ เลือกทำข้อใดข้อหนึ่งหรือจะทำทุกข้อก็ได้เป็นการส่งเสริมดวงให้สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์แล้วสวดพระคาถาประจำวันอาทิตย์อวิสุนุสานุตินะคะหกจบทุกวันจะได้ส่งเสริมให้คุณเจริญก้าวหน้า ในเรื่องการงานการเงินความรักทุกอย่างส่งเสริมคุณได้หมดแล้วแต่เราจะอธิษฐานจบคำพยากรณ์แล้วนะคะใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นและเป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ